ครับก็ขอสวัสดีนะครับในคลิปนี้นะครับจะเป็น แนะนำนะฮะการติดตั้งระบบ DHDC นะฮะ บน Windows นะครับเดี๋ยว บนพวก Linux อะไรอย่างนี้เดี๋ยว รอในคลิปถัดไปนะครับ DHDC ก็คือ District HDC เป็น Data Center นะครับที่ ลดขนาดมาจาก Data Center ของจังหวัดนะฮะ เพื่อให้ใช้งานกันในระดับอำเภอนะครับ สำหรับ การติดตั้งบน Windows นะครับก็ติดตั้งได้ทั้ง Windows 7 8 2003 หรือ 2008 นะครับ ขั้นตอนที่1นะครับเราก็เข้าไปดาวน์โหลดเลยนะครับตามลิงก์นี้นะครับ FTP นะฮะ .utehn.plkhealth.go.th นะครับ ก็ enter นะครับ user ใช้ guest ครับทั้ง2ช่องฮะทั้ง user ทั้ง password guest ครับ enter นะครับท่านก็จะเห็นรายการไฟล์นะครับ มีทั้งหมด2ไฟล์และอีก1โฟลเดอร์นะครับก็ ตัว DHDC Full Install ก็คือตัวแอปพลิเคชันนะฮะตัว Data Center ของเรานะครับ ตัวไฟล์ F43 cut นะครับก็เป็นตัวเอาไว้ตัด ข้อมูลออกจาก ตัว Data Center นะครับแล้วก็ซอฟต์แวร์นะฮะ ในซอฟต์แวร์มีอะไรบ้างครับก็ที่เตรียมไว้ให้ก็มี MariaDB สำหรับ Windows ที่เป็น 64 บิตนะครับแล้วก็ Notepad++ นะฮะเอาไว้แก้ connection นะฮะของ connection connect ไปที่ตัว MariaDB นะครับแล้วก็ ตัว XAMPP นะครับตัวนี้เราจะใช้เป็นตัว Web Server ฮะมันจะมี ตัว Apache 2 Web Server ฝังนะครับก็ ทำการดาวน์โหลดนะครับ ทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ3ชุดโปรแกรมนี้นะครับ ผมได้ดาวน์โหลดมาไว้แล้วนะครับ ดาวน์โหลดมาไว้ที่นี่แล้วนะครับ ก็จะมีตัว DHDC Full Install แล้วก็ ตัว Maria นะครับแล้วก็ Notepad นะฮะแล้วก็ XAMPP ส่วน Navicat ท่านไปหาโหลด เอาเองนะครับ <laughs> อันนี้มันเป็นซอฟต์แวร์ลิขสิทธิ์นะฮะก็เลยไม่เอาขึ้น host ให้ นะครับก่อนอื่นเลยก็ติดตั้งตัว XAMPP นะฮะตัว XAMPP วิธี ติดตั้ง XAMPP นะฮะ บอกเขาบอกให้เลือกเฉพาะ Apache PHP และ Perl เท่านั้นนะครับก็ ดับเบิลคลิกตัว XAMPP นะฮะ Windows 7 Windows 8 Windows 2003 Windows 2008 นะฮะมีวิธีการเดียวกันหมดนะครับ ก็ XAMPP นะฮะก็ next นะครับ next ก็ เมื่อกี้บอกว่า เลือกเฉพาะ Apache PHP และ Perl เท่านั้นนะครับนะฮะก็ ติ๊กออกนะครับให้เหลือแต่ Apache นะครับ PHP และ Perl ตัวนี้ก็ติ๊กออกนะครับข้างล่างติ๊กออกจะเหลือ แค่นี้นะฮะ3รายการนะครับก็กด next ติดตั้งไว้ที่ไหนดีนะครับ DC ก็ default นะฮะ ผมเอาไปไว้ได้ D แล้วกันนะครับก็กด next นะครับ ติ๊กอันนี้ออก แล้วก็กด next นะครับ กด next อีกทีหนึ่งนะครับ รอสักครู่นะครับตัว ติดตั้งก็จะบอกว่าสำเร็จนะครับ โอเคถ้าขึ้นหน้าจอนี้นะครับก็หมายความว่าท่าน ติดตั้งสำเร็จแล้วครับท่านจะ เปิดไอตัว Control Panel คือตัวควบคุมตัว XAMPP ไหมครับ ก็ลองดูฮะติ๊กไว้นะแล้วกด Finish นะครับตัวควบคุม Control Panel เขาก็จะ เปิดขึ้นมานะครับให้ ตัวนี้ก็ยังไม่ต้องทำอะไรครับปิดไปก่อนนะครับปิดไปก่อน นะครับหลังจากนั้น ติดตั้งอะไร MariaDB นะครับ MariaDB 5.5.40 ก็ดับเบิลคลิกนะครับ MariaDB นะครับ ก็กด next ไปนะครับ ของผมมันติดตั้งไว้แล้วนะฮะ ก็ ไปหาวิธีติดตั้งกันเอาเองดีกว่านะฮะมันไม่ยากกด next อย่างเดียวนะครับ MariaDB คือ Database MySQL นี่แหละครับ ก็ใช้แทน MySQL นะฮะ ทีนี้ตัว สุดท้ายนะฮะพอติดตั้ง MariaDB เสร็จแล้วนะครับก็ให้ ไป ที่ Program Files นะครับหา ชื่อว่า MariaDB นะครับ MariaDB ตรง my.ini นะฮะลองดูนะครับตรง SQL mode นะครับให้ เหลือแค่นี้นะฮะ Maria เขาจะใส่ ไอตัวข้างหน้าเพิ่มมาผมจำไม่ได้นะครับไอตัวหน้าไม่เอาเอาแค่ตัว no engine substitution นะครับ ก็เซฟแล้วเสร็จแล้วก็ start service ตัว MariaDB สักครั้งหนึ่งนะครับ ครับหลังจาก MariaDB เสร็จแล้วก็ ท่านจะติดตั้ง Notepad++ เลยก็ได้นะครับสำหรับเพื่อ แก้ไข connection นะฮะ ก็ผมข้ามนะครับเพราะว่ามัน next อย่างเดียวนะฮะ คราวนี้นะครับจุด ถึงข้อสำคัญของเรานะครับก็คือ unzip file นะฮะ unzip file นี้นะครับเอาไปไว้ที่เราติดตั้ง XAMPP ไว้นะฮะ XAMPP เราติดตั้งไว้ที่ไหนนะครับ ผมก็ copy นะครับ copy ตัวไฟล์นี้ไปที่ ผมก็ unzip ไฟล์นี้นะฮะไฟล์ที่อยู่ข้างในนะฮะอยู่ข้างในตัว full install เนี่ยเอาไปไว้ที่ผมติดตั้ง XAMPP ไว้นะครับ ก็คือ path นี้นะฮะ path e XAMPP htdocs ผมก็วางไฟล์ วางโฟลเดอร์ dhdc นะฮะที่ผม unzip มาจากไฟล์นี้นะครับ unzip มาข้างในนะฮะ วางไปที่ path ของ htdocs ของ XAMPP นะครับ ก็คือ ตัวนี้นะครับ วางแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับดับเบิลคลิกเข้าไป ดูโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า database นะครับ database จะเห็นว่ามีไฟล์ dhdc.sql นะครับ database นะครับ ท่านก็ใช้ Navicat นะครับ สร้างนะครับ สร้าง database ชื่อว่า dhdc.sql นะครับ ก็ new database นะครับ ตรงนี้นะสำคัญเลยนะครับสำคัญเลย ก่อนการที่จะสร้าง database ของ DHDC ได้เนี่ย DHDC นะครับต้อง คือ สร้างแล้วให้ตัวโปรแกรมเนี่ยทำงาน ราบรื่นแล้วก็สอดคล้องกับ HDC ของจังหวัดนะครับ ก็ต้องเลือก character set เป็น UTF-8 Unicode นะครับ แล้วก็ collation นะครับเป็น UTF-8 General CI นะครับ ก็กด โอเคไป เสร็จแล้วก็เราจะได้ database DHDC นะครับ ขึ้นมา 1 ก้อนนะครับ เราก็คลิก ขวานะครับ ผมใช้ Navicat นะ Navicat คลิกขวาฮะ ตัวตารางตรงนี้ของท่านอาจจะยังไม่มีนะครับ ของผมเรียบร้อยแล้วก็ ของท่านยังไม่มีก็ต้อง execute file นะครับ เมื่อกี้นะครับ execute file ก็คลิกขวา execute file ไฟล์ที่อยู่ในโฟลเดอร์ database นะครับ ที่เราเอาไปไว้ อยู่ในโฟลเดอร์ database ของ DHDC ฮะที่เราก๊อปไปไว้ที่ htdocs นะครับ ก็ไฟล์นี้ก็ open ก็กด start นะครับ ท่านก็จะได้ database ของ DHDC นะครับ เสร็จแล้วนะฮะ database เรียบร้อยนะครับ ไปที่โฟลเดอร์ common นะฮะโฟลเดอร์ common นะครับ ไปที่ config นะฮะ หาไฟล์ที่ชื่อว่า main local คือไฟล์นี้นะครับ ใช้ edit Notepad++ เปิดนะครับ ก็จะเห็นว่าบรรทัดที่ 7 นะครับ 7 8 9 นะครับ ซึ่งท่านจะต้อง แก้ไขนะครับ ชื่อ database นะครับ dhdc ถ้าเซิร์ฟเวอร์ Database ไม่ได้อยู่กับเครื่องเดียวกับ ตัว DHDC ครับก็ใช้ IP address นะครับ ตรงนี้ นะครับ ตรง host นะฮะ แล้วก็ตรงพอร์ตนะครับ ถ้าไม่ได้ใช้พอร์ต 336 อย่างเครื่องผมใช้พอร์ต 3309 ผมเลยใช้เลขพอร์ตนี้นะครับ เลขพอร์ต 3309 แล้วก็ username password นะฮะท่านก็เปลี่ยน เอาตามที่ท่านตั้ง database ของท่านไว้นะครับ ก็เซฟนะครับเซฟ ก็เป็น ยังไม่เรียบร้อยนะครับ ยังไม่เรียบร้อยดีนะฮะก็ ไปที่ท่านติดตั้ง XAMPP ไว้นะครับ จะเห็น XAMPP Control นะฮะ XAMPP Control นะครับ ไฟล์ exe ที่ชื่อว่า XAMPP Control ก็ดับเบิลคลิกมานะครับ ก็เลือก start นะครับ start นะครับ กดตรงนี้ start นะฮะตัวพอร์ต ของ Apache เนี่ยเขาก็จะรันขึ้นมานะครับ แสดงว่า พร้อมใช้งานนะครับ เสร็จแล้วไปที่ config นะครับ php.ini นะครับ ต้องแก้ php.ini ครับ ก็คือ ข้อที่ 9 แล้วนะฮะทำตามคำแนะนำใน ไฟล์ที่ว่า dhdc การตั้งค่านะมันอยู่ตรงนี้นะ dhdc นะครับ แล้วก็การตั้งค่าตรงนี้ครับ ก็คลิกขวาเปิดด้วย Notepad++ ไป นะครับ ตรงนี้ฮะ ตรงนี้นะครับ บรรทัดที่ 3 ถึง 7 นะครับ ก็ แก้ใน php.ini นะครับ ให้ได้แบบที่ผม recommend คือแนะนำไว้ให้นะครับ ก็วิธีง่ายๆครับ ก็ copy นะครับ copy แล้วก็ไปที่ php.ini Ctrl F นะ Ctrl V นะครับ Enter นะครับ ก็จะเห็นว่าผมได้ตั้งค่าตามที่ ตัวโปรแกรมแนะนำไว้แล้วนะครับ เฉพาะ php.ini ส่วนใครใช้ Windows ก็ ตั้งค่าตรงนี้ก็ได้นะครับ MariaDB ก็มีบอกนะครับ ตั้งค่ายังไง ส่วน สำหรับท่านที่ใช้ Linux นะฮะก็มีวิธีบอกมีแค่นี้นะครับ ตั้งค่าเสร็จนะตั้งค่า php.ini เสร็จก็ ยังไงฮะ reboot เครื่องหนึ่งครั้งไม่จำเป็นครับ ก็ กด stop ตรงนี้ฮะ start นะครับเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ทดสอบเข้า localhost dhdc นะครับ localhost dhdc นะครับ ลองดูนะฮะ ถ้าขึ้นหน้าจอนี้ก็แสดงว่าเรียบร้อยนะครับ ท่าน สามารถเริ่มใช้งานตัว District Health Data Center ได้เลยนะฮะ ก็เดี๋ยว วิดีโอถัดไปนะฮะจะเป็นการแนะนำการติดตั้งบน Linux Ubuntu 14 ละกันนะครับ เพราะ ผมถนัดตัวนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับ